天差残月。
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคย วันนี้ผมอยู่ใน ID ของ D-ROYSER N หรือว่า ID ในโน้ตบุ๊กนะฮะ ซึ่งจะเอามาเปิดกาชานะ กาชาในวันนี้ก็จะเป็นกาชาของปู กาชาปู แล้วก็สตาร์ค แล้วก็ลิลิเน็ตนะฮะ 3ตัวนี้อย่างที่เคยได้พูดไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะ ก็แรงพอตัวไม่ได้แย่นะฮะ แล้วก็ออกไปทางมีประโยชน์ เอาระบบขัดข้องซะงั้นเนี่ย เอ้ยหัวจะปวด เนี่ยฮะ กาชามาถึงวันที่ 27 ซึ่งวันนี้ก็ 22 แล้ว 23 วันลงคลิปก็น่าจะเป็นวันที่ 23 24 ประมาณนั้น โค้งสุดท้าย ตอนแรกก็คิดอยู่นะว่าจะเปิดไม่เปิดดีไหม ตอนแรกคิดว่าจะเปิดเคมปจิอันนี้แต่เพราะว่า ID หลักจะเปิดเคมปจิ ID รองก็เลยเปิดไปอันนี้แทน ลิลิเนตสตาร์ค แล้วก็ปู่ กาชานี้มันก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายนะ แล้วมันก็เก่งพอตัว เก่งเอาเรื่องเลย 3ตัวหน้าตู้คือออกไปทางแรงเลยฮะ เอาแล้วไง แป๊บ ผมหาลูกศรเลื่อนไม่เจอ โอเค ความแรง สตาร์ค ออกไปทางแรง มีบล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัด ปูทำมา drop แล้วก็แรง drop ครั้งด้วย สังเวียนด้วย ลิลิเน็ต ผู้สังหารดี ผู้สังหารควินซี่ฮะ แรง มีสรวงบาเลียด้วย แถมยังเป็นสังเวียนอีกต่างหาก หลังตู้ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะ แต่ยังมีตัวดอกน้ำหอมหลงมาด้วย อย่างเช่นลิซ่า โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวจัดกันเลย ไปเริ่มกันที่ step ที่1 ตอนนี้ผมมีอยู่ 2,272 เม็ด นั่นหมายความว่าผมเปิดได้ 10 step step แรกจัดไปเลย คำว่า ID ใหม่ มักจะดวงดี เดี๋ยวเราไปดูกัน ดวงดีจริงไหม ผีเสื้อ2ตัว 3 ตัว ลุงแน่นอน ไอเซนมาครับ อย่างน้อยต้อง3
面を持っとるからバイザード言うねんぞ。
ฮิโอริฮะ ตัวนี้เป็นดาวแดงแล้ว แต่ว่าเอาเรื่องอยู่นะ
やってやろうじゃないの。
ลิลิเน็ตฮะ แจ๋วแจ๋ว
すべての人に幸せの光が降り注ぎますように。
รอยเด่นมาแต่ไกลนมบึ้มเลย ได้ตัวมีประโยชน์มาตัวหนึ่งด้วยละครับทุกคน สำหรับ step แรกนี้ ได้เนลมา เนลตัวนี้ เอาไม่มีรายละเอียด ถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะฟาร์มน้ำหอมด้วยหรือเปล่า น้ำหอมหรือหยาดน้ำไม่แน่ใจ ใช่สีนี้หรือเปล่า แต่น่าจะใช่นะ โอเค ช่างมัน ต่อไป step ที่2เลย step ที่2จัดไป step แรกดวงดีมาแล้วโดนตั้ง3ตัวนะฮะ step ที่2ต้องมาแน่ๆ 1 2 3อีกแล้ว ลุง เกิน
滑稽じゃな。
บารากันฮะ
死神でも
สำหรับตัวนี้
死には恐怖するものらしい。
บารากันแดง น่าจะตัวเดียวนะ เพราะเขาไม่ได้มีปฏิเสธหรือว่าอะไรขึ้น มันขึ้นลุงเฉยๆอะ เพียบครับ ปั้นกันไม่หวัดไม่ไหว step ที่3จัดไป ผีเสื้อ2ตัว สีทอง โอเค step 3ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ งั้นไปดูกันที่ step ที่4เลยครับ step ที่4ผีเสื้อ1ตัว สีทอง ที่4ไม่มีครับ step 5การันตีเลย ไม่เป็นไรนะ ผมไม่ได้เครียดอะไร เพราะว่า step ที่1กับ step ที่2คือได้มาเยอะมากเลยฮะ step ที่1เยอะมาก step ที่2 1ตัว ถือว่าคุ้มแล้วนะ step ที่5 step นี้การันตี
蹴散らせ、ロスロボス。
เสียงภาคญี่ปุ่นมันเท่นะเนี่ยสตาร์กนะผมเพิ่งรู้นะ เสียงภาคไทยมันแบบเฉยชาเหมือนคนไม่มีอารมณ์จะทำอะไรประมาณนั้น โอเคครับ แจ๋วตัวดอกน้ำหอม จัดมา3ครับ สตาร์กแดง1ครับลิสะดับน้ำหอมสีส้ม แล้วก็เนเรียลเขียว ตัวร่วมตู้เลยฮะ แจ็คพอตมากใน step ที่5นี้ step ที่6จัดไปไม่เป็นการเสียเวลา ผีเสื้อ3ตัว3ตัวเฉยๆเลย โดนมันหลอกครับ โอเค step ที่7ผีเสื้อหนึ่งตัวสีทองไม่มีอะไรแน่นอนครับ step ที่8จัดมา ผีเสื้อหนึ่งตัว สีทองเหมือนเดิมเต็มตัวกดข้าม เอ้5 step หลังนี่ยังไงเนี่ย step ที่9มา เอาหน่อย2ตัว โอ้โห9ก็ไม่มีฮะ5 step หลังคือเกลือมากเลยเราต้องมาลุ้นกันใน step ที่10นะฮะ หรือว่า step การันตีของเรา
蹴散らせロスロボス。
โอเคสตาร์อีกแล้วครับสตาร์ตัวเดียวเหรอ แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าคุ้มอยู่นะถือว่าคุ้มอยู่ ไม่ได้ปู่ฮะ ได้สตาร์กับลิลิเน็ตแล้วก็ได้ตัวอื่นคือเยอะมาก ตั้งค่าไปพร้อมกัน ที่เพิ่งได้รับ จากน้อยไปมาก เฉพาะ5ดาวเท่านั้นโอเค ผมก็จะได้เป็นสตาร์คแดง2ตัวตัวหน้าตู้นะฮะเนเรียลตัวร่วมตู้โอเค ริสะม่วงตัวร่วมตู้ครับบารากันแดงตัวร่วมตู้ เนเรียลฟ้า อันนี้น่าจะนอกตู้หรือเปล่า ใช่แล้วก็ ฮิโยริเขียวนอกตู้เช่นกัน ลิลิเน็ตตัวในตู้ครับสำหรับตัวนี้ ได้มา1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวสำหรับ10 step step 1 step 2นะฮะ step ที่5 step ที่10แต่ว่าเหมือนจะได้ step น้อยๆแต่ว่าหนักๆทุก step เลยนะเอาเรื่องอยู่สำหรับกาชานี้ ใครที่คิดว่าจะเปิดก็จัดไป เพราะมันเป็นกาชาที่ว่า ไม่ได้พิเศษอะไรมากมายครับมันก็อาจจะ drop ได้ดี ต้องลองดูนะอ้าว4 ทุ่มแล้วเหรอ ลองดูครับ ก็ สัก5 step ก็ได้ หรือจะไม่เปิดก็ได้ แต่ตอนนี้มันมีกาชาเคมปจินะ ถ้าเกิดว่าถ้าเรามีเพชรจำนวนจำกัดอะถ้าจะแบบ อยากเปิดตู้ที่ดีที่สุดจริงๆ ผมแนะนำให้เปิดเป็นกาชาเคมปจินะฮะ อันนั้นคือแรงฮะ ประโยชน์อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ว่าแรงแน่นอนครับ สำหรับ3ตัวนั้น เอาอย่างน้อยก็ไปฟาร์ม PVE ทั่วไปก็ได้ครับ ยืนนี่คือแบบสบายเลย แรงหายห่วง โอเค อย่างนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ